ก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ที่ประเทศอินเดียที่สนามบุชอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตที่คอเก้มาร์ตินได้มีการซิปหลุดขณะแข่งขันนะครับ และทำไมมาร์ตินถึงไม่โดนลงโทษ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คอเก้มาร์ตินเป็นดาวบิดชาวสเปนของดูคาติพาแม็กทีม เกิดเหตุการณ์ระหว่างการแข่งขัน full race ที่บุชอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศอินเดีย เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อซิปของชุดแข่งนั้นเลื่อนเปิดออกมาระหว่างการขับขี่ เคสนี้เคยเกิดขึ้นกับฟาบิโอ กัวตาราโรในการแข่งขันที่บาร์เซโลนาเมื่อปี 2021 และตอนนั้นดาวบิดชาวฝรั่งเศสโดนโทษบวก 3 วินาที แต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคอเก้มาร์ตินไม่โดนโทษอะไรเลย หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมคอเก้มาร์ตินถึงไม่โดนลงโทษ กฎของการแข่งขันเขียนเอาไว้ประมาณนี้นะครับ นักแข่งต้องมีการสวมใส่อย่างเหมาะสม อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยอย่างหมวกกันน็อก ชุดแข่ง ถุงมือ รองเท้า และการ์ดต่างๆ ต้องอยู่ในสภาพดี ครบตั้งแต่เริ่มการแข่งขันจนจบการแข่งขัน จุดแตกต่างระหว่างเคสของกัวตาราโรและมาร์ติน มีดังนี้ครับ ฟาบิโอ กัวตาราโรนั้นซิประเบิดจากการชำรุดของอุปกรณ์ และมันเปิดอยู่อย่างนั้นตลอดไป ไม่พอแค่นั้นนักบิดฝรั่งเศสยังล้วงเอาการ์ดป้องกันหน้าอกออกและดึงมันทิ้งกลางสนาม นั่นทำให้เจ้าตัวโดนโทษตามมา ทั้งเรื่องของชุดที่ไม่อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย รวมถึงอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ คอเก้มาร์ตินนั้นซิปแกเปิดเนื่องจากการขับไปแล้วมันเลื่อนลงมา เนื่องจากการปิดซิปนั้นไม่ได้ล็อกอยู่อย่างถูกต้อง คือสภาพของอุปกรณ์นั้นยังสมบูรณ์อยู่ และเมื่อเจ้าตัวสามารถดึงมันกลับอยู่ในสภาพเดิมได้ ก่อนที่เวลาจะผ่านไปจนโดนคำสั่งลงโทษ มาร์ตินก็เลยรอดตัวไปครับ ที่มาก็คือ ก่อนที่มาร์ตินจะออกจาก pit เจ้าตัวแต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับ แต่เมื่อเอารถออกมาสู่ grid แล้ว มาร์ตินเดินกลับไปที่ pit อีกครั้ง เพื่อทำธุระ นอกจากนี้ยังมีผ้าขนหนูพรมน้ำโปะมาด้วย ตอนที่เดินกลับมาหารถที่ grid start และก่อนที่จะเริ่ม warm up lap ภาพจากการถ่ายทอดสดก็ถูกแคปมาให้เห็นว่า มาร์ตินนั้นไม่ได้ล็อกอย่างครบถ้วนและถูกต้องนำมาซึ่งการเลื่อนหลุดระหว่าง race นั่นเองครับท่านผู้ชม ซึ่งอุปกรณ์ก็ไม่ได้เสื่อมสภาพหรือพัง ดังนั้นคอเก้มาร์ตินก็ไม่โดนลงโทษครับ